เสียงเพลง Made in Thailand มีอายุมาถึง สามสิบ ปีในปัจจุบัน ดูจะใกล้เคียงกับระยะเวลาที่ประเทศไทยเริ่มการส่งออกสินค้าไทยไปทั่วโลกกว่า สาม ทศวรรษของสินค้าไทย จากการเป็นมือปืนรับจ้างการผลิตมาถึงการสร้างยี่ห้อของเจ้าของสินค้าเอง บางช่วงเวลาเมื่อค่าเงินบาทอ่อนค่ามาก สามารถกอบโกยเงินตราต่างชาติมากมาย บางห้วงเวลาออเดอร์เหือดหายอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาส่งออกไทยติดหล่มสารพัดปัจจัยลบ
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่
ประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกร.อิสระว่องกุศลกิจยอมรับว่า ส่งออกไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาจไม่โตหรืออาจติดลบ เนื่องจากตัวเลขส่งออกสิงหาคมที่ผ่านมาติดลบ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สอดรับกับประธานสมาคมธนาคารไทย บุญทักษ์หวังเจริญมองว่า ส่งออกไทยมีโอกาสสูงที่จะติดลบตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตลาดส่งออกไทยทรุดหนักมากขึ้น เมื่อถูกตอกย้ำโดยรองประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย แถลงปรับตัวเลขคาดการส่งออกปีนี้เป็นติดลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แม้จะเหลือเวลาอีกไม่ถึง สาม เดือนก่อนจะสิ้นปีนี้ แต่การสั่งซื้อสินค้าของผู้นำเข้าจากประเทศในตะวันตก ทยอยปิดการสั่งซื้อสินค้า เนื่องจากมีสินค้าไว้พร้อมช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่แล้ว
ในภาพรวมเมื่อเรานับต่อไปอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยสภาพตลาดเนี่ยมันก็ยังอยู่ในสภาพเดียวกันผมคิดว่าปีนี้เนี่ยไม่มีตัวอะไรที่เด่นชัดให้เห็นได้เลย เนื่องจากว่าสภาพเนี่ยมันเฉลี่ยออกมาทุกตัวเลย มัน ไม่ติดลบก็ รักษาสภาพตัวเองให้อยู่กับที่ได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจุดเด่นเลยสำหรับปีนี้ครับ
Made in Thailand แฟนแฟนเข้าใจ ผลิตผลคนไทยใช้เองทำเองตัด
หากตัวเลขส่งออกไทยปีนี้ติดลบขึ้นมา ตามที่ทุกสำนักประเมินไว้ สินค้าส่งออกประเทศไทยเผชิญภาวะหดตัวถึง สอง ปีติดกัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งออกไทยติดลบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปีนี้ตัวเลขติดลบอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสองห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าส่งออกเหลือเพียง สองจุดสองเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ การส่งออกที่ลดลงอย่างน่าใจหาย เป็นเพราะตลาดโลกขยายตัวต่ำกว่าที่คาดไว้ ส่งออก แปด เดือนแรกปีนี้ลดลงถึง หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ชี้ชัดเจนว่าเศรษฐกิจโลกจะเติบโตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แปลความได้ชัดเจนว่ากำลังซื้อกำลังใช้จ่ายของลูกค้าต่างชาติชะลอตัวลงแทบทุกตลาดทั่วโลก พรศิลป์พัชรินตนกูล รองประธานกรรมการหอการค้าไทยเปิดมุมมองว่า ภาพรวมส่งออกไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีนี้ทั้งปีไม่ดีแน่นอน ตัวเลขที่ราชการคาดการไว้ สามเปอร์เซ็นต์ นั้น คงจะไม่ได้ตามนั้นแน่
สำหรับปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าถ้าจะโต ผมตอนนี้มีตัวเลขอยู่ในใจว่าไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าในอีก สี่ เดือนจากนี้ไปเนี่ยรวมทั้งเดือนนี้ด้วยเนี่ย ก็คงจะต้องทำประมาณเกือบจะ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าที่ผ่านมามันติดลบ จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมนะฮะ ก็สรุปแล้วปีนี้ทั้งปีไม่ดีแน่นอนนะฮะไอ้ที่คาดการไว้ล่วงหน้า สามเปอร์เซ็นต์ บ้างอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ผมว่าก็คงจะไม่ได้ตามนั้นแน่นอนละครับในภาพรวมนะครับ
ธนิตโสรัตน์ ประธานกิตติมศักดิ์ สมาคมขนส่งและโลจิสติกส์ไทย มองภาพรวมส่งออกไทยในปีนี้ว่า ส่งออกสินค้าในแต่ละประเภทนั้น เมื่อมองไปทั้ง สิบห้า รายการ ที่สะท้อนตัวเลขกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกไทยจะพบว่า มีประมาณ สิบ รายการที่ส่งออกติดลบหมด สินค้าอุตสาหกรรมตั้งแต่ยานยนต์เมื่อมีปัญหาในการส่งออก ย่อมส่งผลกระทบชิ้นส่วนรถยนต์ไปด้วย ทำให้อุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ติดลบไปด้วย กลุ่มอัญมณีจิวเวลรี่เลี่ยงไม่พ้นกับการติดลบถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสินค้าเกษตรของไทยนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลไปถึงยางพารา ต่างพากันติดลบกันทั่วหน้า
สินค้าหลายพวกนี้ที่เราพูดกันเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ใช้แรงงานมากๆทั้งนั้น นะใช้แรงงานมากๆอัญมณีชิ้นส่วนยานยนต์แผงวงจรไฟฟ้ากาเมนต์อะไรพวกนี้พวกอาหารทะเลบรรจุกระป๋องพวกอะไร โรงงานทำแช่แข็งอะไรพวกนี้แรงงาน มากๆทั้งนั้นคราวนี้ถ้าอุตสาหกรรมพวกนี้เขากระทบเนี่ยตัวเลขก็ออกมาว่าเดือนช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยกำลังการผลิตเนี่ย ต้นปีเราประมาณสัก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายว่าเครื่องจักรของกำลังอุตสาหกรรมเนี่ยใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อมกราเนี่ยเดินได้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ พอมาตกถึงสิงหาคมเนี่ยเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
เราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่
ในเมื่อปีนี้ส่งออกถดถอยหนัก ถึงขั้นไม่เหลือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่จะกู้ตัวเลขกลับคืน แต่การส่งออกสินค้าไทยไปค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านตามแนวชายแดนนั้น กลับมีตัวเลขที่ขยายตัวอย่างน่าทึ่ง สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยประเมินว่า การค้าชายแดนที่ส่งไปกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม ขยายตัวปีนี้สูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่งออกสินค้าไทยตามแนวชายแดน จึงกลายเป็นกลยุทธ์สำคัญในการแก้ปัญหาส่งออกไทย ไม่ให้ย่ำแย่กว่าที่เป็นอยู่ นอกจากนี้ เอกชนต้องปรับวิธีการทำตลาดส่งออกใหม่ ด้วยการเสนอให้มีการกำหนดเป้าหมายส่งออก จากสินค้า สิบ รายการแรก ที่ไทยมีศักยภาพมากที่สุดในตลาดโลก ไม่ใช่กำหนดเป้าส่งออกรวมสินค้าทุกรายการ
ผมจริงๆผมฟันธงมานานแล้วว่าส่งออกเราที่วางไว้ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันฝันไปแล้วเพราะเราเราเราไปทำตัวเลขโดยไม่ได้ดูข้อเท็จจริงใช่ไหมกันยาตุลาเนี่ย ผมคิดว่าเป็นบวก บวกสัก สองเปอร์เซ็นต์ ที่มันบวก สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปีที่แล้วตัวเลขมันตกลง นะประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านคราวนี้ที่เดือนสิงหาที่ผ่านมาติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะสิงหาเป็นเดือนปีที่แล้วเนี่ยส่งออกสูงสูงเกือบสูงสุดของปีที่แล้ว สองหมื่น กว่าล้าน ใช่ไหมปีนี้ทั้งปียังไม่เคยมี ทุกเดือนไม่เคยมีเดือนไหนเกินเกิน หมื่นแปด หมื่นเก้าพัน ล้านมันแน่นอนพอไปเทียบกับสิงหาคมซึ่งเป็นพีคที่สุดของปีที่แล้วเนี่ยมันก็ติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าไปตกใจพอเดือนธันวาคมเนี่ยก็อาจจะบวกขึ้นอีกนิดหน่อยเป็นสัก สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าธันวาเรามีปัญหาไครซิสละ การเมืองในประเทศมีปัญหาเศรษฐกิจโลกยุโรป เริ่มมีปัญหาระบาดมาถึงเมืองไทยใช่ไหมรวมทั้งปีแล้วเนี่ยแต่มันช่วยไม่ได้มามาบวกกันตอนปลายๆโค้งสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้ช่วยให้ส่งออกของเราทั้งปีเนี่ยดีผมฟันธงว่า สักโตสักบวก ศูนย์จุดหนึ่งหก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะเก่งสุดก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่า ดีที่สุดละสำหรับปีนี้
มีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนทั้งทันสมัยมา
ยังไม่มีใครโดยเฉพาะหน่วยงานของรัฐบาลที่ดูแลการส่งออกโดยตรง ที่จะพูดเสียงดังฟังชัดว่า เป้าส่งออกสินค้าไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ ท่ามกลางเอกชนที่ต้องทำมาค้าขายทุกวินาทีนั้น พยายามตั้งเป้าส่งออกไทยปีหน้าว่า ถ้าจะฟื้นคืนชีพส่งออกไทยให้ได้ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยจะต้องเร่งหาตลาดใหม่ รักษาฐานตลาดเก่า เร่งเปิดเสรีการค้าบริการสาขาโลจิสติกส์ให้มากขึ้นรวมถึงการแก้ไขต้นทุนการผลิตของผู้ส่งออกไทย ซึ่งต้องยอมรับว่า ต้นทุนส่งออกสินค้าไทยสูงกว่าประเทศคู่แข่งทั้งในภูมิภาคเดียวกัน และประเทศอื่นๆที่อยู่คนละซีกโลก
เพราะฉะนั้นปีหน้าถ้าเรามาคาดการดูเนี่ย ตัวเลขนี่ ก็เริ่มพูดกันแล้วว่าโดยว่าภาครัฐนะฮะอาจจะสามารถทำได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็มองแล้วก็ยังไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าสภาพเนี่ยดูแล้วก็ยังไม่น่าจะดีขึ้นจากปีนี้เท่าไหร่ ผมสามารถที่จะเดาได้เลยนะครับว่าปีหน้าเนี่ยถ้าดีที่สุดก็ไม่เกินสาม
กีฬาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่า
สำหรับคนไทย บทเพลง Made in Thailand ยังคงดังอยู่ในใจของคนไทย แม้จะไม่ได้สื่อถึงความหมายการส่งออกอย่างตรงไปตรงมา แต่คำว่า Made in Thailand ในโลกยุคอนาคต คงต้องปรับตัวถึงขั้นยกเครื่องครั้งใหญ่ เมื่อมองย้อนหลังกลับไปในช่วงกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะสายเกินกว่าจะคืนชีพการส่งออกไทยให้ยั่งยืน
ส่งออกปีหน้าเนี่ยผมว่าสักเนื่องจากปีนี้ฐานต่ำนะก็อาจจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะน่าจะได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฐานปีนี้ต่ำใช่ไหมแต่ก็ยังต้องขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลกปัจจัยภายใน แล้วก็รัฐบาลอย่าไปทำต้นทุนอะไรอย่าไปเอาใจไม่ไม่ใช่ไปขึ้นค่าแรง นะวันนี้ขึ้นดีก็จะบอกเป็นเรื่อง เอ็น จี วี เรื่องดีเซลคืออย่าไปเพิ่มต้นทุนธุรกิจให้มากกว่านี้ นะเอกชนเขาก็จะประคองตัวได้